เทรดที่กรอบพักราคาไม่เกินเส้น Bollinger Band ใช้ควบคู่กับ Rainbow Oscillator และจุดกลับตัวที่แม่นยำด้วย SMA 5 ทำกำไรออเดอร์ละ 3,000 บาท 2 win ตามสำนักซามูไรไม่ต้องทบ กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของเทรดอย่างเซียนนะครับกลับมาพบผมอีกครั้งหนึ่งนี่ฮะมาสเตอร์จีครับคนที่จะมาพาเพื่อนเนี่ยเข้ามาอยู่ในวงการเทรด Binary Option ได้อย่างมีความสุขครับเพราะว่าผมเนี่ยจะเอาความรู้และข่าวสารดีๆเกี่ยวกับ Binary Option มาฝากเพื่อนๆให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถเอาไปฝึกฝนและทำกำไรตามเทคนิคของผมและแนวคิดที่ผมแชร์ให้ได้แบบง่ายๆครับก่อนที่เราจะไปเริ่มต้นกันครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในทุกๆช่องทางเทรดอย่างเซียนไปด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube TikTok IG นะครับเพื่อที่เราเนี่ยจะได้ติดตามข่าวสารกันได้อย่างทั่วถึง แล้วก็ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆเกี่ยวกับผมนะครับแล้วก็อย่าลืมว่าการลงทุนมีความเสี่ยงครับผู้ลงทุนทุกท่านควรศึกษาข้อมูลดีๆก่อนที่จะเริ่มต้นลงทุนด้วยนะครับแล้วก็ใครนะครับที่ยังไม่มีบัญชีเทรดของ 8xtrade นะครับผมได้ทิ้งลิงก์สมัครเอาไว้แล้วที่ใต้คลิปนี้เพื่อนๆสามารถกดสมัครใช้งานได้ฟรีนะครับโดยจะมีเงิน demo ให้เพื่อนเล่น 10,000 เหรียญนะครับสามารถเติมได้เรื่อยๆและที่สำคัญเลยเพื่อนๆคนไหนนะครับที่อยากเรียนรู้เทคนิคการเทรดเพิ่มเติมผมจะขึ้น QR code กลุ่มของผมนะฮะที่เราเนี่ยเทรดทำกำไรกันโดยจะมีโค้ชสอนฟรีอยู่ต่างๆ มากมายนะครับก็เข้ามาเรียนรู้เข้ามาศึกษากันก่อนได้นะครับว่ามันใช่กับตัวคุณหรือเปล่าถ้าแอดมินถามว่ารู้จักกลุ่มนี้มาจากไหน ก็บอกเขาไปว่า Master G หรือว่า MG ก็ได้นะครับโอเค ตั้งแต่เปิดปีใหม่ปี 2025 มานะครับบางเทคนิคครับใช้ได้ดีครับบางเทคนิคเนี่ยไม่สามารถใช้งานได้ครับวันนี้ครับผมจะมาเผยอีกหนึ่งเทคนิคครับที่ผมเนี่ยใช้ทำกำไรอยู่บ่อยที่สุดนะครับและก็เป็นวิธีการมองกราฟครับสำหรับการเลือก indicator ทั้ง 2 ตัวไม่ว่าจะเป็น SMA และ EMA นะครับโดยถ้าผมพูดปากเปล่าตรงนี้เนี่ยก็เหมือนจะเป็นการพูดลอยๆใช่ไหมครับผมมีประวัติการเทรดมาให้เพื่อนๆดูด้วยนะฮะซึ่งประวัติการเทรดตรงนี้เนี่ยผมมีการเปลี่ยน indicator ไม่ว่าจะเป็นออเดอร์ไหนๆก็แล้วแต่ที่เพื่อนๆสงสัยอยู่ในประวัตินี้นะครับเพื่อนๆสามารถไปย้อนดูในคลิปไลฟ์สดของผมแบบเต็มๆได้นั่นเองนะครับ indicator ที่ผมใช้วนๆอยู่นะครับจะมีทั้งหมดอยู่ 4-5 ตัวนะครับ Rainbow Oscillator ครับ Moving Average Division ครับเส้น SMA 5 ครับเส้น EMA 5 ครับและก็เจ้าตัวสุดท้ายคือ Bollinger Band นั่นเองนะครับและเดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้เพื่อนๆฟังทั้งหมดเลยครับว่าผมมองยังไงกราฟถึงเป็น sideway และผมเลือกที่จะเข้าออเดอร์แบบไหนใส่จำนวนเงินแบบไหนเพื่อที่จะทำกำไรในรอบนี้ครับก่อนที่เราจะไปเริ่มต้นกันครับวันนี้เนี่ยผมมีข่าวดีสำหรับเพื่อนๆนะครับที่เวลาผมเปิดไลฟ์พิเศษใน YouTube เนี่ยแน่นอนครับว่าใน YouTube เนี่ยมันมีอาการ delay อยู่ประมาณสัก 3-6 วินาทีนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยวันนี้ผมมีวิธีการแก้ไขปัญหาแบบระยะยาวมาให้เพื่อนๆเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ในวันนี้ครับผมได้ทำการเปิดกลุ่ม Discord ขึ้นมาครับซึ่งในกลุ่ม Discord เนี่ยเพื่อนๆสามารถดูไลฟ์สดของผมนะครับในทุกๆไลฟ์พิเศษของ YouTube นะครับได้แบบไม่ delay เลยนะครับกดไปที่คลิปวิดีโอไหนก็ได้ของเทรดอย่างเซียนนะครับหลังจากนั้นเนี่ยให้เพื่อนๆเลื่อนลงมาด้านล่างครับและกดไปที่ ดูเพิ่มเติมครับ ทุกคนจะสังเกตเห็นได้ว่ามันมีเขียนว่ากลุ่ม Discord ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถกดจิ้มเข้าไปตรงนี้ได้เลย หลังจากนั้นครับมันจะขึ้นมาในหน้านี้นะครับให้ทุกคนเนี่ยกด connect to Discord ตรงนี้ได้เลยนะครับคุณจะได้เข้ามาอยู่ในหน้านี้ครับเมื่อเพื่อนๆเนี่ยอ่านกฎการใช้งานเสร็จทั้งหมดเรียบร้อยแล้วให้ทุกคนกดคำว่ารับทราบครับหลังจากเพื่อนๆกดคำว่ารับทราบแล้วนะครับคุณจะเห็นห้องมากขึ้นครับซึ่งหนึ่งในห้องนั้นเนี่ยจะชื่อว่าห้องรับยศเทรดอย่างเซียนครับให้ทุกคนจิ้มมาที่ห้องรับยศของเทรดอย่างเซียนหลังจากนั้นเนี่ยให้ทุกคนกดไปที่คำว่าเลือกครับแล้วก็เลือกเลยครับว่าเพื่อนๆจะกดรับยศของเทรดอย่างเซียนเลยหรือเปล่านะครับถ้าเกิดทุกคนจะกดรับยศเลยนะครับก็ให้เพื่อนๆเนี่ยกดไปที่อันที่1นะครับส่วนใครนะครับที่ยังไม่มีพอร์ตของ MG นะครับก็ให้เพื่อนๆกดไปที่อันที่ 2 หรือถ้าหากเพื่อนๆครับมีข้อสงสัยอะไรเพิ่มเติมครับอยากจะติดต่อสอบถามแอดมินก็ให้ทักไปที่ติดต่อสอบถามแอดมินตรงนี้ได้เลยนะครับเมื่อทุกคนกดรับยศของเทรดอย่างเซียนตรงนี้นะครับมันจะเด้งขึ้นมาที่หน้านี้ครับคุยกับทางแอดมินครับสมมุติว่าเพื่อนๆทักมาเสร็จปุ๊บเป็นที่เรียบร้อยครับให้ทุกคนพิมพ์คำว่าเริ่มต้นครับเงื่อนไขการเข้าห้องของเทรดอย่างเซียนเนี่ยก็จะปรากฏขึ้นมาตรงนี้ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับที่มีพอร์ตของเทรดอย่างเซียนแล้วเพื่อนๆสามารถกดแคปหน้าจอนี้นะครับตามรูปภาพและส่งลงในห้องนี้ได้เลยครับเดี๋ยวจะมีแอดมินคอยตรวจสอบเลขบัญชีเทรดของเพื่อนๆนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเขาจะทำการ add ยศที่ชื่อว่าเทรดอย่างเซียนสีส้มๆตรงนี้ไว้ให้กับเพื่อนๆนะครับและเมื่อเพื่อนๆเนี่ยมียศเทรดอย่างเซียนตรงนี้ทุกๆ ครั้งที่ผมไลฟ์สดใน YouTube นะครับผมก็จะมาขึ้นไลฟ์สดในห้องของเทรดอย่างเซียนตรงนี้นั่นเองนะครับเมื่อสามารถแวะเวียนกันเข้ามาตรงนี้ครับแล้วก็สามารถดูไลฟ์สดแบบไม่ delay ได้เลยนั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นสิทธิประโยชน์เฉพาะเพื่อนๆที่เปิดพอร์ตกับเทรดอย่างเซียนนะครับเพราะฉะนั้นแล้วใครที่ยังไม่ได้เปิดพอร์ตหรือเพื่อนๆคนไหนที่เปิดพอร์ตกับเทรดอย่างเซียนแล้วนะครับเพื่อนๆสามารถเข้ามาอยู่ในกลุ่ม Discord นะครับที่จะมี community ดีๆครับและก็กิจกรรมต่างๆ อีกมากมาย ให้เพื่อนๆได้เข้ามาเทรดกันนะครับเรามาเข้าสู่เนื้อหาหลักของเราในวันนี้ครับ indicator ที่ผมจะเอามาใช้ในรอบนี้อย่างแรกเนี่ยผมใช้เป็นเส้น SMA 5 ครับต่อไปเป็น Rainbow Oscillator ค่ามาตรฐานครับและ Bollinger Band ครับตรงนี้เราใช้เป็น 20 ครับค่าเบี่ยงเบนผมใช้เป็นเลข 3 นะส่วนตัวสีเนี่ยผมเนี่ยจะใช้ด้านบนเป็นสีขาวและด้านล่างเป็นสีขาว ส่วนเส้นตรงกลางนี้เนี่ยผมจะปรับสีออกไปให้สุดเลย ก็คือจะไม่ใช้เส้นกลางนั่นเองนะครับเส้นกลางเนี่ยมันจะเป็นเส้นกลางของ SMA 5 นะครับแล้วก็กดเลือกใช้ได้เลยครับคุณจะได้ indicator ทั้งหมดครับที่โผล่บนหน้าจอกราฟแบบนี้ครับเวลาที่เราจะเทรดด้วยเทคนิคนี้นะครับผมจะต้องดูก่อนนะครับว่ากราฟเนี่ยอยู่ในโซน sideway จริงหรือเปล่าครับซึ่งลักษณะท่าทางของกราฟที่อยู่ในโซน sideway จะต้องอยู่ในช่วงโซนประมาณนี้ครับและคราวนี้เนี่ยเราก็จะต้องมาดูครับว่า Rainbow Oscillator เนี่ยได้มีการทะลุเส้นเขียวหรือเส้นแดงหรือเปล่านะครับเพื่อที่เราเนี่ยจะได้ทำการเทรดในการกลับตัวได้พร้อมกับในทุกๆออเดอร์ที่ผมจะออกออเดอร์นะครับผมจะรอดูว่าเจ้าตัวเส้น SMA 5 เนี่ยมีการงอตัวเพื่อที่จะกลับตัวหรือเปล่าครับซึ่งถ้ามันมีการงอตัวเพื่อที่จะกลับตัวครับผมก็จะ follow ตามไปตามแรงงอตัวของเส้น SMA 5 นั่นเองครับและนี่ก็คือวิธีการเทรดทั้งหมดในออเดอร์ของวันนี้นะครับเดี๋ยวเราไปรอดูออเดอร์จริงกันดีกว่าครับว่าผมเนี่ยคาดการณ์ยังไงแล้วก็เทรดยังไงในการเทรดครับโดยผมเนี่ยมีการเล่นแบบทบเงิน 3 ไม้นะครับในไลฟ์สดช่วงนี้เนี่ยผมได้มีการเทรดแบบที่เรียกว่าสำนักซามูไรครับเวลาเราจะเทรดใน 1 รอบนะครับถ้าเกิดชนะ 2 ไม้ติดปิดงานเลยครับถ้าแพ้1 loss ทบ 3 ไม้ ผมก็จะปิดงานเช่นเดียวกันเดี๋ยวเรารอลุ้นกันดีกว่าครับว่ารอบนี้ผมจะสามารถทำกำไรไปได้เท่าไหร่แล้วก็เจอกราฟแบบไหน โอเคครับ เรามาดูในออเดอร์ที่ 1 ครับ ตรงนี้เนี่ยผมอยู่ที่คู่เงินของ JPY Index นะครับกราฟมันอยู่ในโซน sideway แบบชัดเจนนะครับนี่ผมซูมมาให้เพื่อนดูอย่างชัดเจนอีกครั้งครับตรงนี้เป็นโซนแนวรับที่ชัดเจนครับแล้วก็ราคากราฟยังไม่เกิน Bollinger Band ด้วยครับแบบนี้มีโอกาสครับถ้าเกิดกราฟเนี่ยได้มีการปิดเขียวนะครับอยู่เหนือเส้นมันจะมีโอกาสที่จะทำให้เราสามารถเปิด follow buy กันขึ้นไปได้นะครับสำหรับในโซนนี้นะครับซึ่งในจุดนี้เนี่ยผมใช้เจ้าตัว SMA ครับเป็นตัว confirm ครับโดยถ้าเกิดแท่งนี้ปิดเขียวครับ SMA เนี่ยมันจะได้ทำการงอตัวขึ้นไปอย่างชัดเจนครับพร้อมกับ Rainbow Oscillator ตรงนี้ที่มีการไล่ระดับแรงโมเมนตัมครับกำลังไล่ขึ้นแบบนี้ครับก็มีโอกาสที่เราสามารถเปิดออเดอร์ buy ได้และในออเดอร์นี้ผมจะใส่ที่ 3,000 บาทครับเพราะว่าเงินในพอร์ตของผมมีอยู่ประมาณ 30,000 กว่าบาทนะเป็นการออกออเดอร์ไม่เกิน 10% ของพอร์ตนั่นเองเดี๋ยวเรามารอลุ้นกันครับผมจะทำการตีเส้นแนวรับเอาไว้นะฮะออเดอร์นี้จะเป็นยังไงครับ และเรียบร้อยครับออเดอร์นี้บวกมาก่อนอยู่ที่ 2,682 บาทครับก็เป็นการทำกำไรแบบสวยๆเลยนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับว่า SMA 5 เนี่ยได้ทำการงอตัวขึ้นแบบสวยๆแบบนี้ด้วยนะครับตามด้วย Rainbow Oscillator ที่ได้มีการไล่ระดับแรงโมเมนตัมและแท่งนั้นเนี่ย Rainbow ก็เป็นสีเขียวด้วยนั่นเองเดี๋ยวเราไปดูออเดอร์ถัดไปกันครับว่ามันจะเป็นยังไงครับสำหรับวิธีการเทรดแบบนี้นะข่าวดีนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนเนี่ยที่เคยเทรดในโบรกไหนผมไม่รู้แหละแต่คุณนะครับโดนลดเปอร์เซ็นต์เนี่ยหรือใครนะครับที่เป็นมือใหม่อยากจะเริ่มต้นเทรดด้วยความมั่นใจกับแพลตฟอร์มที่ทันสมัยและปลอดภัยที่สุดพร้อมเรียนรู้กับผู้เชี่ยวชาญเพื่อมุ่งหน้าสู่การลงทุนที่สามารถสร้างกำไรได้อย่างมั่นใจ Master G มีข่าวดีมาบอกหากเพื่อนๆสมัครบัญชีเทรดผ่านลิงก์ของผมนะครับและเข้าไปอยู่ในห้องเทคนิคลับจะมีแอดมินคอยดูแลให้ใครนะครับที่อยากได้สิทธิพิเศษดีๆแบบนี้เนี่ยก็สามารถสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้ได้เลยบอกแอดมินว่าอยากเข้าห้องเทคนิคลับของ MG แล้วเขาเนี่ยก็จะพาเพื่อนเข้าไปอยู่ในห้องของผมนะครับแล้วเจอกันครับโอเคครับออเดอร์นี้เนี่ยผมกำลังจะเตรียมเปิดออเดอร์ sell ครับเนื่องจากว่า 2 แท่งก่อนหน้าครับได้มีการปิดใต้เส้น SMA 5ที่เรียบร้อยครับราคาโดยรวมเนี่ยมีโอกาสที่จะลงมาหาแนวรับที่อยู่ในโซน sideway ในโซนนี้ครับซึ่งแนวรับตรงนี้เนี่ยผมมองว่ายังต่ำๆครับถ้าแท่งนี้ปิดแดงได้สักครึ่งแท่งครับก็จะเป็นไส้นำร่องที่มีโอกาสส่งกราฟกลับลงมาด้านล่างนั่นเองเพราะฉะนั้นแล้วในออเดอร์นี้ครับผมใส่ไปที่ 3,000 บาทเหมือนเดิมและเดี๋ยวเรามารอดูกันครับว่าออเดอร์นี้เนี่ยผมจะสามารถทำกำไรได้หรือเปล่า และเรียบร้อยครับออเดอร์นี้บวกมาก่อนอยู่ที่ 2,680 บาทครับทำให้ 2 win ตรงนี้ครับทุกคนเห็นไหมครับว่าผมสามารถทำกำไรได้และก็ปิดงานเลยครับตามวิถีซามูไรนะผมหวังว่าเทคนิคการเทรดที่โซน sideway ในวันนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆมือใหม่นะครับแล้วก็แนวคิดการเทรดสำนักซามูไร2ไม้ win ของผมเนี่ยจะไปช่วยแบ่งเวลาให้กับเพื่อนๆมือใหม่หลายๆคนที่ยังไม่รู้ว่าจะเทรดยังไงในรายวันได้นะครับเพราะผมอยากจะเตือนเพื่อนๆเอาไว้ก่อนเลยครับว่าถ้าเรายิ่งเทรดเยอะเนี่ยมันยิ่งมีโอกาสที่จะทำให้เราแพ้ครับดังนั้นแล้วถ้าเรารู้เราจะเทรดเท่าไหร่เนี่ยเราก็เทรดเท่านั้นไปเลยแล้วก็หยุดไปใช้ชีวิตกันเยอะๆเราจะได้ไม่หมกมุ่นเกี่ยวกับเรื่องการเทรดมากจนเกินไปครับและเจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับ ฝากกดกระดิ่งกดติดตามกันเอาไว้ด้วยนะครับ อยากจะเข้ามาเทรดสดพร้อมๆกันเนี่ย คุณก็สามารถแอดไลน์เข้ามาได้เลยที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้แล้วนะครับ จะมีแอดมินคอยตอบ แล้วถ้าเกิดแอดมินถามว่ารู้จักกลุ่มนี้มาจากไหนให้เพื่อนๆพิมพ์ไปว่า MG หรือ Master G ก็ได้ ใครที่ยังไม่มีบัญชีเทรดนะฮะลิงก์สมัครอยู่ใต้คลิปนี้แล้วนะครับ อย่าลืมว่าการลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนทุกท่านควรศึกษาข้อมูลก่อนที่จะเริ่มลงทุนด้วยนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในทุกๆ ช่องทางเทรดอย่างเซียนเอาไว้ด้วย ไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook TikTok หรือว่า Instagram นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมห้ามพลาดเลยทีเดียวกับเทคนิคของเทรดอย่างเซียนนะครับเฮงๆกันทุกคนครับ เจอกัน บ๊ายบาย